ที่ชาร์จไฟนะครับ ที่ชาร์จไฟ น่าจะเป็นสกุตเตอร์นะครับตัวนี้ไฟไม่เข้าแล้วนะครับเพื่อนๆเป็นไฟ ออก 29.2 นะตัวนี้ พอดีฉลากเขายังเหลืออยู่นะครับ ไปดูกันว่าภายในจะเป็นอย่างไรนะเดี๋ยวนี้ไฟไม่เข้านะครับ ภายในนะครับ มีอะไรแตกอะไรไหมอยู่หรือเปล่า MOSFET เป็นเบอร์ 5N60 นะครับ โอ้มี R แตกนะ 0.68 โอห์มนะครับ ตัวนี้ก็เป็น 5N60 ตัวนี้ไม่แตกนะตัว R แตกนะครับ R แตกจะต้องฟิวขาดนะ ตัวนี้ไม่มีฟิวส์ดูด้านล่างนะ ตัวนี้ใช้ลายวงจรเป็นฟิวส์นะครับ เพื่อจะสังเกตนะ ว่าตรงนี้นี่คือลายปิ้นลายวงจรเห็นไหมครับ นะครับ ถ้าใส่ฟิวส์ก็จะอยู่ด้านบนแต่ว่าถ้าไม่มีฟิวส์ก็จะเป็นแบบนี้จะเป็นลายทองแดงแบบนี้แหละนะครับ ก็ทำไว้เล็กหน่อย นี่ก็ใหญ่หน่อยใช่ไหมนี่ก็ทำเล็กตัวนี้ก็จะเป็นฟิวส์นั่นเองนะครับ ก็เป็นลายทองแดงฟิวส์นะขาดไปนะครับ ลักษณะการเสียแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นที่ MOSFET ช็อตนะครับ MOSFET ช็อต R แตกเลย นะครับแล้วก็ มาที่ฟิวส์นะครับ ตัวนี้ ใช้ลายทองแดงเป็นฟิวส์ นะครับ อาจจะส่งผลถึงไดโอดนะครับ แล้วก็อาจจะส่งผลถึง IC ด้วยนะครับ แต่มองดูแล้ว IC ก็ไม่แตกนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นตัวต้านทานทางด้านขาเกต ก็ไม่ได้แตก ลักษณะแบบนี้ก็น่าจะเป็น ต้องดูนะต้องดู อันนี้เสียแน่นอนแล้วล่ะนะครับเสียแน่นอนแล้วนะมาดูไดโอดนะครับดูไดโอด4ตัวนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ดู C filter นี้ด้วยนะบางที C filter ตัวนี้มันเสื่อมค่านะมันไม่ดี ฟิลเตอร์ไฟไม่ได้ไม่เรียบมันก็ส่งผลให้ตัวนี้เสียได้ด้วยนะ ตัวนี้ก็ต้องดูนะครับ C นะครับ มาดำเนินการไปครับตัวนี้เสียก็ถอดออกนะครับ เพื่อนครับเบื้องต้นนี้ก็พบเป็นไดโอดนี่เสียไป2ตัวนะครับ C นี่ดีอยู่นะ MOSFET นี่เสียแน่นอนอยู่แล้วนะครับ R ตัวนี้เสียแน่นอนเนื่องจากว่าแตกนะครับ ตัวนี้ 0.68 นะครับในวงจร 0.51 นะครับ เราก็ใส่ค่า 0.51 นี้ก็ได้นะ ถ้า 0.68 หายากเกิดนะครับใส่ได้เลยนะ ทีนี้ก็จะ ดำเนินการเอาไดโอดใส่เอา C ใส่กลับคืนเข้าไปที่เดิมแล้วก็วัดสัญญาณ PWM นะครับที่จะมาขับ MOSFET นะครับหากมีก็ใส่ MOSFET ได้เลยแต่ถ้าไม่มีก็ IC ตัวนี้จะมีปัญหาด้วยนะครับ IC มันวัดไม่ได้วัด IC วัดไม่เป็นนะ <laughs> คนที่เขาวัดเป็นก็อาจจะมีนะแต่ว่าผมวัดไม่เป็นนะวงจร IC เนี่ยเพื่อนครับ ทีนี้นะครับเราก็มาดูว่ามี ไฟมาหรือยังนะครับแล้วก็มีสัญญาณ PWM แล้วหรือยังนะครับ ก็ลองเครื่องกันได้เลยไฟ300โวลต์จะอยู่นี่ นะครับ สัญญาณ PWM อยู่ที่ขา S และขา G ของ MOSFET เอามาดูกันเลย ตั้งมิเตอร์ที่พันหมุนแบบนี้นะ เสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กผ่านหลอดโหลดด้วยนะครับเสียบปลั๊กผ่านหลอดโหลดนะ ไฟ300โวลต์มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ตั้งมิเตอร์ที่10โวลต์ AC แบบนี้เพื่อวัด PWM PWM อยู่ขา S และขา G ขา S ก็สีดำจับไว้ขา G ก็สีแดง เนาะ วัดนี้มันใกล้เกินเรานี่ ผลปรากฏว่าไม่มีสัญญาณ PWM เลย นั่นก็หมายความว่า IC สร้างสัญญาณพันตัวนี้เนี่ย ไปขี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันไปขี้แล้วไอ้ ทำไม IC ตัวนี้มันไปขี้ล่ะครับ ไปขี้นะ มันอาจจะอาขาด ก็เป็นไปได้นะ R ที่ขา G อยู่ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย อาจจะขาดได้ด้วย ในที่นี้ไม่ขาด ไม่ขาดนะ สัญญาณไม่มีมันไม่ออกมาจาก IC เนื่องจากอะไร เนื่องจาก MOSFET มันช็อต ขา S ขา G ขา D ทีนี้แสดงว่า MOSFET ตัวนี้ช็อต D กับ G เป็นที่เรียบร้อยใช่ไหม นั่นไง ช็อต D กับ G เกตกับเดนเนี่ยช็อตเรียบร้อยแล้ว นี่ไง สาเหตุ แห่งสัญญาณ PWM ไม่มี เมื่อเกิดการช็อต D กับ G เหตุการณ์นี้ไฟ 300 โวลต์ที่ขานี้เนี่ย มันจะทะลุมาที่ขานี้ มันจะผ่าน R แล้วก็ เข้า IC IC ก็ไปขี้ ตายคอลอย ทีนี้ IC ตัวนี้ PWM ตัวนี้ก็เป็นเบอร์นี้นะ 3842 3842 นะครับ ก็ว่าจะใส่เข้าไปเลยเนี่ย พอดีมาเจอตรงนี้เนี่ยนะ ตัวนี้เป็น KA นะ KA 3842 นะครับ ตัวจะใส่เข้าไปเป็น UC 3842 นะครับ ใส่เลยนะครับ นี่ เสียบปลั๊ก แล้วนะครับ ดำอยู่ S นะครับ แล้วก็แดงอยู่ G วัดตัวนี้มันใกล้กันเกินเดี๋ยวพลาด เดี๋ยวไฟจากขาดีมันจะช็อตนะ เอางี้ โอ้ มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลย มันเด้างับๆเลย เด้าเก่งกันนะปั๊บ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 อันนี้ก็คือ PWM ที่ไปขับ MOSFET นะ ต้องได้แบบนี้นะครับเพื่อนๆ ถึงจะสามารถใส่ MOSFET ได้ ถ้าไม่เช่นนั้นเนี่ย มันก็จะไม่ได้เลย นะครับ มันจะเสยเตยเวย มันจะไม่มีไฟออกทางด้านเอาพุต มันบางครั้งบางทีนะ ถ้ามันเป็นไฟ DC ออกมาเลยไม่เป็นพันแบบนี้เนี่ย ใส่เข้าไปก็ MOSFET พังเลยนะครับ ต้องได้แบบนี้นะครับเพื่อนๆ MOSFET ใส่แล้วได้ ประกอบเข้านะครับ ใส่ MOSFET เข้าไปแล้วล่ะนะครับ มาดูไฟกันนะ เสียบปลั๊กนะครับ เป็นไฟเขียวขึ้นนะ ครับ ก็น่าจะได้การแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาถึงสายขาดในสีฟ้าๆเนี่ยขาด ดึงหาแล้วนะ ดึงหาตัดหาแล้วไม่ได้ขาดอยู่นี่ ขาดอยู่นี่ ขยับดูแล้วติด เสร็จแล้วนะครับ นี่ก็คือไฟออกนะครับ ก็พร้อมแล้วที่จะเอาไปชาร์จ ช่างวิทย์เลิงนกทาจบคลิปวิดีโอไว้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป คลิปนี้ลาจากไปนะครับ สวัสดีครับ